ขอต้อนรับสู่ตลาดมีชีวิต พิพิธภัณฑ์มีชีวา สามชุก ตลาดร้อยปี ที่มาของคำว่าสามชุกมีด้วยกันสองนัยยะ นัยยะแรกมีเส้นทางคมนาคมติดต่อกันได้สามทาง เป็นลักษณะทางสามแพร่ง แล้วก็มีผู้คนชุกชุม จึงใช้สองคำนี้มารวมกันเป็นสามชุก อีกนัยยะหนึ่งมาจากกระชุกหรือสี่ชุก ซึ่งเป็นภาชนะสานด้วยไม้ไผ่ มีรูปทรงคล้ายฟักตัด นำมาซ้อนกัน เอาไว้ใส่สิ่งของบรรทุกบนเกวียน ในปีพ.ศ. 2379 สุนทรภู่ได้ล่องเรือตามแม่น้ำท่าจีน ผ่านสามชุกและสามเพ็ง ได้แต่งโค้งนิราศสุพรรณกล่าวถึงสามชุก นับเป็นหลักฐานยืนยันว่าชุมชนการค้าสามชุกมีมาก่อนพ.ศ. 2379 ต่อมาปีพ.ศ. 2440 ชุมชนการค้าสามชุกได้ย้ายมาอยู่ที่สามเพ็ง คนกลุ่มแรกที่เข้ามาเป็นกลุ่มคนไทยที่มีอาชีพค้าขาย ตามมาด้วยกลุ่มของคนจีน ต่อมามีคนเข้ามาค้าขายกันอย่างคึกคักมากมาย เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของลุ่มแม่น้ำท่าจีน ในปีพ.ศ. 2454 ได้มีการย้ายที่ว่าการอำเภอนางบวชมาอยู่ที่บ้านสามเพ็ง กระทั่งปีพ.ศ. 2457 ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอนางบวชเป็นอำเภอสามชุก คนจึงเรียกสามเพ็งว่าสามชุก ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 เป็นต้นมา เริ่มมีการตัดถนนหลายสาย คนหันไปใช้รถยนต์แทนเรือ แม่น้ำถูกลดบทบาทลง ทำให้ตลาดสามชุกเริ่มซบเซา มาถึงปีพ.ศ. 2542 กรมธนารักษ์มีโครงการที่จะรื้อห้องแถวไม้บริเวณซอย 1 และซอย 2 เพื่อสร้างอาคารพาณิชย์ คนในชุมชนแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับกรมธนารักษ์ อีกฝ่ายไม่เห็นด้วย และในปีพ.ศ. 2544 ได้มีการประชุมกันครั้งแรก มีการถกเถียงกันหลายเรื่องหลายประเด็น ดร.สมเกียรติอ่อนวิมลได้มาร่วมประชุมและให้ความเห็นว่า การจะรื้อห้องแถวไม้เพื่อสร้างอาคารพาณิชย์นั้นทำได้ง่าย แต่หากรื้อแล้วเราไม่สามารถที่จะกลับมาอนุรักษ์กันได้อีก ที่ประชุมมีความเห็นเพิ่มเติมอีกว่า หากสร้างตึกใหม่แล้ว ถ้าขายของไม่ดี จะเอาเงินที่ไหนไปส่งธนาคาร แล้วใครจะรับผิดชอบ และในที่สุดที่ประชุมก็มีมติให้เก็บรักษาตลาดสามชุกเอาไว้ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หลังจากนั้นได้มีการตั้งคณะกรรมการพัฒนาตลาดสามชุกชุดแรก และได้เริ่มจัดงานอร่อยดีที่สามชุกครั้งที่ 1 และเป็นกิจกรรมแรกที่พวกเราเริ่มดำเนินการกัน ต่อมาก็ได้มีการประชุมกันหลายครั้งหลายหน แต่ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ เนื่องจากไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน จนในที่สุด โครงการต่างๆที่คิดกันที่จะทำกันก็หมดแรงกันไป จนกระทั่งปีพ.ศ. 2545 มูลนิธิชุมชนไทยได้เข้ามาพูดคุย ชักชวนให้มาทำงานร่วมกันในเรื่องของการพัฒนาเมืองเก่า พอถึงปีพ.ศ. 2546 มูลนิธิชุมชนไทยได้เลือกสามชุกเป็นหนึ่งใน 12 เมืองนำร่องโครงการปฏิบัติการชุมชนและเมืองน่าอยู่ หลังจากนั้นชุมชนได้ทำเวทีประชาคมกัน แล้วดำเนินงานตามแผน เราเริ่มทำกิจกรรมแรกในตลาดสามชุกก็คือ กิจกรรมกวาดหยักไย่100 ปี และก็จัดระเบียบตลาด หลังจากนั้นมีโอกาสไปศึกษาดูงาน ไปดูพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ดูว่าเขาทำกันอย่างไร จัดอย่างไร และได้ไปที่บ้านพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์อเนก ไปเห็นการจัดแสดงร้านค้าเก่าๆหลายร้าน เมื่อได้เห็นสิ่งต่างๆแล้ว ก็ได้กลับมาคุยกันว่าเราจะเดินกันยังไงต่อไปกับตลาดสามชุก จึงเกิดแนวความคิดว่าจะจัดเป็นตลาดมีชีวิต พิพิธภัณฑ์มีชีวา เราเริ่มทำกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นภาพเก่าเล่าขานตำนานสามชุก กิจกรรมบ้านพูดได้ ซึ่งเจ้าของบ้านสามารถเล่าเรื่องราวของครอบครัว ผ่านภาพถ่ายและข้าวของเครื่องใช้ในอดีต หลังจากนั้นเราได้ปรับปรุงบ้านขุนจำนงเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจ เมื่อเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้ว สามารถรู้ข้อมูลเรื่องราวต่างๆของสามชุก ในปีพ.ศ. 2547 ได้เปิดป้ายสามชุกตลาด100 ปีอย่างเป็นทางการ มีพี่น้องเครือข่ายภาคประชาชนมาร่วมงานจากทั่วประเทศ หลังจากนั้นสามชุกเริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป สื่อมวลชนนำเรื่องราวของสามชุกไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ ทำให้คนเข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก การดำเนินงานพัฒนาตลาดสามชุกมีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนระหว่างกรมธนารักษ์กับชุมชน จนกระทั่งกรมธนารักษ์ได้ทำหนังสือขอความเห็นไปยังกรมศิลปากร ความเห็นจากกรมศิลปากรตอบกลับมาว่า ตลาดสามชุกมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เห็นสมควรให้อนุรักษ์ไว้เป็นโบราณสถานย่านประวัติศาสตร์ ไม่ควรรื้อ ชาวบ้านทราบข่าวต่างพากันดีใจและมีความมั่นใจ คิดว่ากรมธนารักษ์คงไม่มารื้อแล้ว เราจึงเริ่มปรับปรุงตัวอาคารตลาดสามชุกกันอย่างจริงจัง จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2550 เป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด มีคนรู้จักสามชุกมากขึ้น ที่สำคัญที่สุด เราจัดกิจกรรมอร่อยดีกินฟรีทั้งตลาด ปราศจากแอลกอฮอล์ เป็นบรรยากาศที่แสดงถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างเต็มรูปแบบ อาหารทุกชนิดภายในงาน ชุมชนนำมาให้กินฟรีทั้งหมด การดำเนินงานของคณะกรรมการพัฒนาตลาดสามชุกเชิงอนุรักษ์ และชาวสามชุก ได้มีหน่วยงานภายนอกที่ให้ความสนใจ และให้ความสำคัญในการทำงานภาคประชาชน ได้มอบรางวัลให้กับสามชุก ทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงานต่อไป และในปีพ.ศ. 2552 พวกเราได้รับรางวัลที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวสามชุก คือรางวัลอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก เป็นรางวัลระดับดี Award of Merit การที่ชุมชนสามชุกประสบความสำเร็จ เกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างแท้จริง มีพี่เลี้ยงดี มีกระบวนการทำงาน มีภาคี มีเครือข่ายจากภายนอกและภายในให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ถ้าจะย้อนให้ดูตั้งแต่ยุคบุกเบิก คนในชุมชนร่วมคิดร่วมทำ ทำให้สามชุกรุ่งเรือง พอมาถึงยุครุ่งเรือง ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ ให้ความสนใจกับชุมชนน้อยลง เมื่อถึงยุคซบเซา คนในชุมชนเริ่มหันกลับมามองปัญหา และมาหารือร่วมกัน ก็มาถึงยุคฟื้นฟู คนในชุมชนมาร่วมคิดร่วมทำ ร่วมกันแก้ปัญหา พอถึงยุคเฟื่องฟู ชุมชนมีเศรษฐกิจดีขึ้น คนในชุมชนเริ่มต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ ให้ความสำคัญกับชุมชนน้อยลง อนาคตข้างหน้าของตลาดสามชุกจะเป็นอย่างไรต่อไป คงต้องขึ้นอยู่กับคนในชุมชน ถ้าคนในชุมชน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ ลืมสำนึกร่วมของชุมชน ก็ไม่แน่ว่า ตลาดสามชุกที่กำลังเฟื่องฟูอยู่ จะกลับไปซบเซาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ แต่ถ้าชุมชนตลาดสามชุกยังคงรักษาความเป็นชุมชนให้เข้มแข็งเอาไว้ได้ ปัญหาที่เข้ามาไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก คนสามชุกก็สามารถเอาชนะ และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้ในที่สุด ตลาดสามชุกก็จะยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงและเข้มแข็งตลอดไป